ยังมีอีกหลายเรื่องในโลกเราที่ล้วนเป็นปริศนาที่ยังหาคำตอบไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่สิ่งของ และในวันนี้เราจะพาไปชมเหล่าบุคคลปริศนากัน ตั้งแต่คนลึกลับที่ไปเคารพศพผู้อื่นติดต่อกันเป็นเวลาถึง 75 ปี ชายผู้ติดคุกนานกว่า 30 ปี โดยใส่หน้ากากเหล็กเอาไว้ตลอด นักเล่นแร่แปรธาตุผู้เปลี่ยนโลหะให้เป็นทองได้ สองพี่น้องสุดแปลกที่มีผิวสีเขียว ไปจนถึงการปล้นเครื่องบินครั้งประวัติศาสตร์ที่หายไปอย่างไร้ร่องรอย กับ 5 บุคคลปริศนาในประวัติศาสตร์ 1. poe toaster คำว่า toaster นั้นเป็นคำแสลงแปลว่าดื่มเป็นเกียรติให้ใครบางคน ส่วนโปนั้นคือชื่อของ edgar allen poe นักเขียนชาวอเมริกันที่ถูกขนานนามว่าเป็นบิดาแห่งวรรณกรรมแนวสืบสวน ซึ่งชีวิตบั้นปลายก็ค่อนข้างลึกลับ ไม่แพ้กับหนังสือที่เขาเขียนนะครับ แม้กระทั่งตอนใกล้เสียชีวิตเขาก็มีอาการเพ้อแปลกๆที่ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ และคืนก่อนเสียชีวิตเขายังเพ้อถึงชื่อเรโนซ้ำๆหลายหนจนกระทั่งเสียชีวิต ซึ่งก็ไม่มีใครรู้ว่าเรโนที่เขาเอ่ยถึงคือใครกันแน่ poe toaster ที่เรากำลังจะพูดถึงนี้เป็นคำที่สื่อใช้เรียกชายลึกลับที่จะสวมชุดสีดำ สวมหมวกปีกกว้าง และผ้าพันคอสีขาว ที่จะรินแก้วคอนยักให้กับตัวเอง และดื่มเพื่อเคารพหลุมศพของโปในบัลติมอร์แมริแลนด์ทุกวันที่ 19 มกราคม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของโปเป็นประจำทุกปีมาตั้งแต่ปี 1949 แล้วก็จะหายตัวไปในยามค่ำคืน พร้อมกับทิ้งดอกกุหลาบ 3 ดอกเอาไว้ พร้อมกับขวดคอนยักที่เหลืออีกครึ่งขวด จะมีผู้ชมมาชุมนุมกันที่หลุมศพของโปทุกปี ทั้งนักข่าวและผู้ที่ชื่นชอบโป โดยหวังว่าจะได้เห็น poe toaster ซึ่งก็ไม่ค่อยมีใครได้เห็นหรือได้ถ่ายรูปได้ แต่ว่าครั้งหนึ่งก็มีคนถ่ายเอาไว้ได้ และได้รับการตีพิมพ์โดยนิตยสาร Life ในปี 1999 ซึ่งก็บ่งบอกได้เป็นอย่างดีถึงความโด่งดังของเรื่องนี้ หลายครั้ง poe toaster ได้ทิ้งโน้ตสั้นๆไว้ เช่น เอ็ดการ์ ฉันยังไม่ลืมเธอเลย และในปี 1993 มีข้อความความลับระบุว่าคบเพลิงจะถูกส่งต่อ ในปี 1999 มีข้อความแจ้งว่าผู้มาเคารพศพในรุ่นแรกได้เสียชีวิตลงเมื่อปีก่อน และได้ส่งต่อประเพณีนี้ให้กับลูกชาย และตั้งแต่ปี 2010 poe toaster ก็ไม่ได้มาเยี่ยมเยือนอีกเลย และไม่เคยปรากฏตัวอีกตั้งแต่นั้นมา เป็นการส่งสัญญาณว่าประเพณี 75 ปีนี้สิ้นสุดลง 2. The Man in the Iron Mask หรือชายสวมหน้ากากเหล็ก ชายหน้ากากเหล็กนั้นเป็นวรรณกรรมอมตะของนักเขียนชาวฝรั่งเศสอเล็กซองดูมาเขียนขึ้นเมื่อปี 1848 ถูกนำไปสร้างภาพยนตร์หลายครั้งแล้วซึ่งเรื่องนี้ก็มีเค้าโครงจากเรื่องจริง ในปี 1669 ที่เมืองท่าดันเคิร์กทางตอนเหนือของฝรั่งเศสมีชายนิรนามคนหนึ่งถูกนำตัวส่งเข้าคุกลับแห่งปิกเนรอลนครตูรินประเทศอิตาลีซึ่งสมัยก่อนเคยเป็นของฝรั่งเศสและมีการคุ้มกันอย่างแน่นหนาเบนินเดอแวงเดอแซงมาผู้คุมสูงสุดแห่งคุกแห่งนี้ได้รับคำสั่งว่าจะต้องคอยจัดการเรื่องอาหารและเรื่องสัพเพเหระในชีวิตประจำวันแก่เขาแต่อย่ารับฟังคำใดๆที่นักโทษผู้นี้พยายามจะบอกและหากนักโทษยังไม่เลิกที่จะเล่าเรื่องไร้สาระเกี่ยวกับตัวเขาแล้วก็ให้ฆ่าเขาซะ จนกระทั่งปี 1698 เขาได้รับตำแหน่งใหญ่ประจำคุกบาสติลแห่งนครปารีสแต่ภารกิจในการกักขังและปกปิดชายหน้ากากเหล็กก็ยังคงมีอยู่พร้อมกับปริศนาที่ว่าแล้วชายคนนี้เป็นใครทำไมถึงเป็นคนสำคัญและมีข้อสันนิษฐานต่างๆเช่นเป็นพี่น้องฝาแฝดหรือเป็นบิดาแท้ๆของพระเจ้าหลุยที่14หรือแม้แต่สงสัยว่าจะเป็นตัวพระเจ้าหลุยที่14เองเลยแต่ก็ยังมีการยอมรับทุกฝ่ายคือเขาน่าจะเป็นผู้สูงศักดิ์และต้องมีความสำคัญเกินกว่าที่จะปลิดชีวิตทิ้งไป ในปี 1703 เขาก็ได้เสียชีวิตลงในคุกบาสติลนั่นเองซึ่งเป็นการจองจำมาอย่างยาวนานถึง 34 ปีศพของเขานั้นถูกฝังภายใต้ชื่อบุตตัสดอยเช่ซึ่งเป็นชื่อที่ตั้งขึ้นภายหลังเท่านั้นส่วนหลักฐานอื่นๆก็สูญหายไปหมดแม้แต่หน้ากากเหล็กก็ถูกนำไปหลอมใหม่เพื่อยุติการสืบค้นจนถึงตอนนี้เวลาจะล่วงเลยมากว่า 300 ปีแล้วแต่ปริศนาชายสวมหน้ากากเหล็กก็ยังคงไร้คำตอบ 3. fulcanelli fulcanelli เป็นนามแฝงของนักวิทยาศาสตร์ที่มีชีวิตอยู่ในศตวรรษที่ 19 ประวัติชีวิตของเขานั้นมีอยู่น้อยมากไม่มีใครรู้ว่าตัวจริงของเขานั้นเป็นใครตัวเขาได้อ้างว่าเขาเป็นลูกศิษย์ของเบซิลวาเลนไทน์นักเล่นแร่แปรธาตุแห่งศตวรรษที่ 15 ผลงานที่โดดเด่นของเขานั้นก็คือการเปลี่ยนตะกั่วให้กลายเป็นทองคำได้ ในปี 1925 fulcanelli อ้างว่าประสบความสำเร็จในการแปลงโลหะพื้นฐานให้เป็นทองคำด้วยแมกนัมโอปุสหรือศิลาอาถรรพ์ ชาร์กเบอร์เกอร์นักข่าวในเวลานั้นได้ถาม fulcanelli เกี่ยวกับศิลาอาถรรพ์และเขาก็ตอบว่าสิ่งที่สำคัญไม่ใช่การเปลี่ยนรูปของโลหะแต่เป็นของตัวผู้ทดลองเองเป็นความลับโบราณที่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ค้นพบในแต่ละศตวรรษและมีเพียงไม่กี่คนที่ทำสำเร็จนอกจากนั้น fulcanelli ยังเตือนเบอร์เกอร์เกี่ยวกับการใช้อาวุธนิวเคลียร์ของมนุษย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นซึ่ง fulcanelli อ้างว่าอาวุธนิวเคลียร์เคยถูกใช้มาก่อนเมื่อนานมาแล้วบนโลกใบนี้ fulcanelli หายตัวไปหลังจากสงครามโลกครั้งที่2และแม้จะมีความพยายามในการค้นหาเขาแต่ก็ล้มเหลวจนหมด ยูจีน แคนเซเลตนักเรียนคนโปรดของเขาเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายกับ fulcanelli ในปี 1953 ที่ปราสาทบนภูเขาสูงในสเปนซึ่งเป็นเวลาหลายปีหลังจากการหายตัวของเขาเป็นการพบกันในช่วงสั้นๆและ fulcanelli ก็หายตัวไปอีกครั้งตลอดกาล 4. Green Children of woolpit ในช่วงระหว่างคริสตศตวรรษที่ 12 มีรายงานจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้จำนวนหนึ่งเปิดเผยว่าชาวบ้านของหมู่บ้านวูพิทในอังกฤษเห็นเด็กชายและเด็กหญิงคู่หนึ่งโผล่ออกมาจากหลุมดักหมาป่าพวกเขามีผิวสีเขียวพูดภาษาที่ไม่รู้จักและแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่แปลกเด็กทั้งสองคนซึ่งต่อมาพบว่าเป็นพี่น้องกันถูกพาไปที่บ้านของเซอร์ริชาร์ดเดอคานในช่วง 2-3 วันแรกที่พวกเขาอยู่ที่นั่นเด็กๆนั้นปฏิเสธที่จะกินทุกอย่างนอกจากถั่วเมื่อเวลาผ่านไปพวกเขาก็เริ่มคุ้นเคยกับอาหารหลายชนิดและผิวสีเขียวของเขาก็ค่อยๆจางลงจนกลายเป็นสีปกติต่อมาไม่นานเด็กชายก็ป่วยและเสียชีวิตลงแต่น้องสาวของเขานั้นรอดชีวิตมาได้ในที่สุดเธอก็เรียนภาษาอังกฤษและอธิบายว่าเธอมาจากดินแดนที่เรียกว่าเซนต์มาร์ตินส์แลนด์ที่ซึ่งดวงอาทิตย์ไม่เคยส่องแสง หลังจากการเปิดเผยนี้ริชาร์ดเดอเคนก็ตั้งชื่อเด็กผู้หญิงนี้ว่าแอกเนสแต่ก็มีคนตั้งคำถามว่าเรื่องนี้นั้นเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์จริงหรือเป็นแค่นิทานพื้นบ้าน 5. d.b. Cooper d.b. Cooper เป็นคำที่สื่อใช้เรียกชายซึ่งจี้เครื่องบินโบอิ้ง727 ในน่านฟ้าของสหรัฐอเมริกาและเป็นเรื่องด่างพร้อยเรื่องเดียวในประวัติศาสตร์การบินพาณิชย์ที่ยังคงจับผู้ร้ายไม่ได้จนถึงทุกวันนี้ ชายวัยกลางคนที่ถือกระเป๋าเอกสารสีดำเดินเข้ามาซื้อตั๋วเที่ยวเดียวสู่ซีแอตเทิลที่เคาน์เตอร์เที่ยวบินของ Northwest Orient Airlines ที่สนามบินนานาชาติพอร์ตแลนด์เขาระบุตัวเองว่าเป็นแดนคูเปอร์ เมื่อเครื่องขึ้นบินเขาพูดกับพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินด้วยความสุภาพจากนั้นเขาก็ค่อยๆเปิดกระเป๋าที่มีระเบิดให้ดูก่อนจะเรียกร้องเงิน 200,000 เหรียญสหรัฐร่มชูชีพ4ใบและรถบรรทุกน้ำมันที่จอดอยู่ในซีแอตเทิลเพื่อเติมเชื้อเพลิงให้เครื่องบิน เมื่อเดินทางมาถึงที่สนามบินซีแอตเทิลเขาก็ยังบอกให้กัปตันของเครื่องให้นำเครื่องไปลงจอดตรงที่สว่างและปิดหน้าต่างของเครื่องทั้งหมดเพื่อป้องกันหน่วยแม่นปืนยิงเข้ามาเมื่อคูเปอร์ได้เงินแล้วก็อนุญาตให้ผู้โดยสารทุกคนและพนักงานต้อนรับออกจากเครื่องบินโดยขึ้นบินต่อไปยังจุดหมายที่เขาต้องการคือเม็กซิโกซึ่งตอนนี้มีเพียงนักบินพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินและวิศวกรการบินอีกหนึ่งคนและมีการนัดแนะแผนการบินเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่ โดยหลังจากเครื่องขึ้นคูเปอร์ได้ให้ทุกคนไปอยู่ในห้องนักบิน เวลาประมาณ 2 ทุ่ม ไฟเตือนในห้องนักบินก็สว่างวาบ แสดงว่าบันไดส่วนท้ายเครื่องเปิดใช้งานแล้ว เวลาประมาณ 4 ทุ่ม 15 นาทีเครื่องบินลงจอดที่สนามบินรีโนโดยที่บันไดส่วนท้ายยังคงเปิดอยู่ เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยได้เข้าล้อมเครื่องบิน แต่ก็ไม่พบคูเปอร์แล้ว ซึ่งเขาน่าจะกระโดดลงไปทางท้ายเครื่องเมื่อตอนเครื่องขึ้นบินได้ไม่นาน มีการดำเนินการค้นหาอย่างเต็มรูปแบบ ทั้งการตรวจหาทางบก ทางน้ำ ทางอากาศ ไปจนถึงเคาะประตูบ้านทีละหลัง ซึ่งก็ถือว่าเป็นการดำเนินการที่กว้างขวาง เข้มข้น และยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐกว่า 45 ปี แต่ก็ไม่พบหลักฐานสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการจี้เครื่องบิน แม้จะมีการเสนอรางวัลถึง 15% ของเงินที่ถูกขโมยไปก็ตาม นี่ก็เป็นการปล้นเพียงครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ที่คนร้ายหนีไปได้อย่างลอยนวล ชื่อ d.b. Cooper ถูกนำไปพูดถึงในภาพยนตร์มากมาย ถึงความเก่งกาจและบุคลิกที่เหนือกว่าโจรทั่วไป